เรื่องของการต่อยอดนะครับ ซึ่งนี่คือ สาม องค์ประกอบเนี่ยที่ทำให้เราเติบโตมากๆนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าขนาดเราเติบโตขนาดนี้เราก็จะมี หก ปัญหาเนี่ยที่เราพบบ่อยนะครับ เรื่องแรกก็คืออะไรครับ เรามีปัญหาเรื่องของ before after ของเราเนี่ยกระจัดกระจายนะครับ แล้วหาไม่เจอในแต่ละปัญหานะครับ เรื่องที่สองเนี่ยทำภาพไม่เป็นบางคนก็เพิ่งเข้ามาเป็น user ทำภาพไม่เป็นทำภาพไม่สวยถูกไหมครับ เวลาส่งออกไปก็จะดูเออไม่ professional เรื่องที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแชร์ภาพที่เราไม่รู้ไม่มั่นใจว่าวันนี้เราไปเอาภาพคนเข้ามา แล้วเราใช้ Reborn จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปัญหาที่สี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะส่งวิดีโอข้อมูลไหนดี เพราะไม่รู้จะส่งแบบหนึ่งส่งอะไรสองส่งอะไรสามส่งอะไร ก็เป็นปัญหาที่ตอนเราเริ่มธุรกิจเหมือนกันนะครับแล้วเรื่องที่ห้าเนี่ยก็เป็นเรื่องขององค์ความรู้ที่เยอะเกินไปแล้วไม่ถูกจัดเรียงนะครับแล้วเรื่องที่หกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าข้อมูลอันไหนที่เราเจอมาอันไหนเนี่ยต้องส่งอันไหนก่อนอันไหนหลังถูกไหมครับนี่คือ หก ปัญหาที่เราเจอ วันนี้ก็เราก็มีระบบใหม่นะครับที่เรียกว่า Reborn นะครับ ไฟว์ เอส ห้าสิบห้า ใน Academy ให้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วระบบนี้จะมีทั้งเรื่องระบบการเรียนรู้ และมีภาพ before after ให้นะครับ จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น แล้วมีมืออาชีพเป็นมืออาชีพมากขึ้นด้วยนะครับ มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นเรื่องของ e-learning ถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราอยากเรียนรู้เราอยากเรียนรู้เรื่องโภชนาการ อยากเรียนรู้เรื่องธุรกิจ เราจะทำยังไงดีล่ะ ซึ่งเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยในระบบ e-learning เนี่ยครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะมีระบบให้เรียนรู้นะครับเรื่องของ ห้า เอฟ ก็คือ fit function flow follow file ด้วยนะครับ ก็มีจัดเรียงให้ง่ายขึ้นว่าเราต้องดูลิงก์อะไรก่อนนะครับ ดูตาม step เลย เรื่องที่ สอง ที่เรามีก็คือว่าเมื่อ user มาดูปุ๊บเนี่ยเราเขารู้สึกว่าเออมันใช้งานง่าย เขามีข้อมูลโภชนาการ แล้วพอเขาเห็นลิงก์ข้อมูลแบบนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากทำนะครับ ก็จะเกิดการเรื่องของ brand loyalty มากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยของ e-learning เนี่ยเรามีตัวเทพๆนะครับ มี professional เนี่ยในแต่ละคนเนี่ยในแต่ละกลุ่มเนี่ยมาพูดให้เราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยคุณปูละไมเนี่ยที่ปิดการขายเก่งมากนะครับ มีพี่นุ่นที่ให้ความรู้เรื่องโภชนาการนะครับ มีพี่ติสุวิชัยเนี่ยมาให้ข้อมูลเรื่องของสินค้านะครับ เนี่ยเราก็รวมเลยนะครับ ว่าคนที่เขามีความรู้เนี่ยมารวมตัวกันเนี่ยอยู่ในระบบนะครับ ให้หมดแล้วเป็น speaker ขั้นเทพเลยนะครับ นี่คือในระบบ e-learning นะครับ ถ้าเราอยากเป็นหนึ่งคนที่มีความรู้เรื่องของโภชนาการ มีเรื่องความรู้เรื่องของการทำธุรกิจนะครับ เราในระบบ e-learning อ่ะเราเรียงเป็น step step ให้แล้วนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยเราก็หาไม่ได้ยากนะครับ แค่เข้าระบบก็ง่ายนิดเดียว และอีกระบบหนึ่งเป็นระบบภาพ before after นะครับ คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะทำภาพไม่สวยหาภาพไม่เจอ อันนี้จะเป็นระบบที่เอื้อต่อการทำธุรกิจเรามาก ๆ นะครับ ซึ่งจะมีสี่ category หลักให้เรานะครับ หนึ่ง เราสามารถ search หาภาพที่เราอยากได้ได้นะครับสองเนี่ยเรากดติดดาวกับคนที่เราใช้บ่อยได้สามเนี่ยเราสามารถดูกับคนที่เราเนี่ยดูแลเองได้สี่เราสามารถทำภาพ before after ของเราเองได้นะครับ มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเห็นไหมครับ การที่เราสามารถทำ before after ทำเองเนี่ยถ้าเราดูจากในภาพนะครับก็เป็นรูปของผมนะครับว่าทำ before after เองแล้วเราจะมีรูปลายน้ำให้ขึ้นว่าเป็นลายน้ำของ Reborn เวลาดึงภาพออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถดึงภาพนี้ออกมาใช้ได้เลย ซึ่งมันดูมืออาชีพมากๆนะครับเราสามารถใส่น้ำหนักเปอร์เซ็นต์ fat v fat ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยนี่คือเรื่องแรกของ before after เลยนะครับเรื่องที่สองเนี่ยเราสามารถสร้าง portfolio ของตัวเองได้ จากคนที่เราดูแล สมมุติถ้าเรามีคนที่เราดูแลเนี่ยหลายสิบคนแล้วก็สร้างพอร์ตขึ้นมาว่านี่คือคนที่เราดูแลทั้งหมดเลยนะ เป็นเรื่องของ my user ได้นะครับเวลาเวลาไปโชว์ลูกค้าก็บอกนี่คือผลลัพธ์ที่เราดูทั้งหมดเลย แล้วเห็นภาพที่มีมืออาชีพเขารู้สึกเออหูยผลลัพธ์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องถัดมานะครับ เราสามารถติดดาว เช่น ก่อนที่เราจะไปทำเคสใช่ไหมครับ เราสามารถกดติดดาวก่อนได้ว่าเคสที่ใกล้เคียงกับที่เราจะไปคุยเนี่ย เป็นประมาณไหน แล้วพอไปถึงปุ๊บเราเปิดให้เขาดูเลย เราจะไม่ต้องหาภาพยากนะครับ หรือบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเรามีภาพอะไรบ้าง เพราะในอนาคตเนี่ยมันจะมีภาพเนี่ยเป็นพันๆหมื่นๆรูปนะครับ เราสามารถ search จาก tag ได้ เช่นอะไรครับ คุณแม่ลูกหนึ่ง ไขมันพอกตับ ดูดไขมันออกกำลังกายหนัก พอเราติดเอ่อ search จาก tag ปุ๊บเราจะเห็นภาพเนี่ยที่มีเคสแบบนี้เยอะมากมาย เพราะแต่ก่อนเนี่ยคนชอบมาถามพี่มีเคสนั้นไหมพี่มีเคสนี้ไหมพี่มีเคสไทรอยด์ไหมพี่มีเคสคนที่ออกกำลังกายหนักไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แค่เรา search ติดตรง tag นะครับ เราก็จะเจอรูปที่เราอยากได้แล้วนะครับ เห็นไหมมันง่ายขึ้นมากๆในระบบใหม่นะครับ ซึ่ง ความความที่มันว้าวสุดๆเลยคือเรามี before after เนี่ยที่รวมไว้ที่เดียวกันทั้ง legacy นะครับ เป็นระบบ cloud system นะครับ เพื่อใช้เมื่อไหร่หาเมื่อไหร่ก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เป็นไงครับ แค่ฟังแค่นี้ก็รู้สึกว่าอยากใช้แล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยหลาย ๆ ครั้งอ่ะคนชอบบอกว่าเฮ้ยพี่ เรามีแค่ภาพ before after บางทีเขาบอกไปเอาภาพใครมาหรือเปล่านะครับ ครั้งนี้เราทำเป็นคลิปนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าคลิปเนี่ยคนเกิดใหม่ในร่างเดิมนะครับ แล้วในการเริ่มต้นเนี่ยเราจะมี ห้า คลิปออกมาก่อนนะครับ วันนี้มาดู teaser กันนะครับว่าคลิปของคนเกิดใหม่ในร่างเดิมเป็นยังไงครับ มาชมคลิปกันเลยนะครับ
ผมว่าคนอ้วนส่วนใหญ่อยากผอมทุกคน แต่เขาอาจจะคล้ายๆผม ลองมาทุกอย่างแล้ว แล้วก็ดีดกลับ มันคล้ายๆแพ้แล้วแพ้อีกแพ้ซ้ำซากอะจนเราคิดว่าเราลองทุกอย่างแล้ว
จ้างเทรนเนอร์สั่งอาหาร clean มากินสุดท้ายก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมคือมันวน loop อย่างเงี้ยสามปีติดเลยหลายคนพยายามมาหลายวิธีแล้วหมดความเชื่อบางทีเราแค่ยังไม่รู้วิธีที่ถูกเท่านั้นเอง
แล้วเราก็เริ่มกลับมาคิดว่าเอ้ยหรือจริงๆเราอาจจะร่างใหญ่เราอาจจะมี ดี เอ็น เอ คนอ้วนหรือเปล่าเลยอาจจะลดไม่ได้
ตอนนั้นเนี่ยอยู่บนไหล่ประมาณสักร้อยกว่าโล จังหวะที่กำลังยกขึ้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าหมอนรองกระดูกแตก
พอเราเริ่มหุ่นดีนะคะ เพื่อนหลายคนมากเลยนะคะ ทักเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ปูค่ะเป็นคนที่ช่วยดูแลเขา ทำให้ปูค่ะมีรายได้นะคะ จากการที่ปูทำตลาดเรื่องสุขภาพอันนี้ค่ะ ประมาณเดือนละ สองแสน บาทแล้วค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนอ่ะเห็นว่าอะไหล่ของร่างกายมันมันมีราคาแพงมากในวันที่มันเสียมันไม่มีทางซ่อมได้
ทำได้อย่างเดียวเกี่ยวกับการออกกำลังกายแค่ cardio กับกายภาพได้แค่นั้นเลย แต่น้ำหนักหายไปประมาณสัก ยี่สิบ กิโล
ทุกคนถ้าเข้าใจวิธีการที่ถูกต้อง มีหุ่นในฝันได้หมด
มันซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะ คือความมั่นใจในตัวเอง
เหมือนได้ร่างกายใหม่เลยตามชื่อเลยครับผม
มันเหมือนเกิดใหม่เลยจริงๆนะสมคอนเซปต์ Reborn เลยครับ